นี่
มาแล้วครับมาแล้วดูคันเบ็ดดูคันเบ็ด บืบบืบบืบลุ่นลุ่นลุ่นไงบ่ไงบ่
มีรุ่นไง
เอามีลุ่นมีลุ่นครับมีลุ่นตัวนี้ ดูนักเยอะเบ็ด
เล่นให้นิ่มๆ จะเล่นให้นิ่มๆ
<laughs> เฮิบ โอ้มึงคันเบ็ดพี่น้อง ประมาณจักโลประมาณจักโล
ตัวน้อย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 มันพันกัน มันพันกัน
มันพันกันแล้วมันพันกันแล้วอย่าให้ของใหม่เด้อ มาแล้วมาแล้วครับ เฮ้ย ลุ้นลุ้น <laughs> อะไรวะ
โอ้ไปเว้ย
ฮะเสือแดงเหงื่อยังเกาะเหงื่อยังเกาะ
เนี่ยขันเทพครับ
คันเทพ
ขันเทพทำงานแล้วครับเนี่ยขันเทพทำงานแล้วครับ
<laughs> อันนี้คือเหยื่อขั้นเทพเหยื่อขั้นเทพทำงานแล้ว
เดี๋ยวรอเบิ่ง
จัน
ผลงานครับ
ไห้คือเอาแนวมาตัก
ยังนวลจันทร์โอ้
นี่เวีย
ไปเจี๊ยบจะมา
โอ้
ติดหลายอัน
ไปเอาเหยื่อมาตักไปเอาเหยื่อมาตัก
รอเบิ่งผลงานครับประมาณ15
โอ้ไปเอาแนวมาตัก
นาทีได้ครับ เห็นผล
มาโอ้ยมันเกาะมึงไหนนั่น โอ้
ครับ
เห็นผล
นี่ครับ
เป็นโล่เลย
ใส่โล่ครับ
กิโลบ่กิโลบ่
ติดปากอยู่ติดปาก
ลุนโล่ลุนโล่
ลุ่นโลลุ่นโล
ติดปากอยู่
ให้มันเกาะบางไหนโอ้ยเกาะไต่ข้างก็นี่
อุ้ยงามงามอ้วน
พอไต่ข้างแล้วข้างโอ้มันนอกเลยตัวนี้
เกาะไต่ข้างโอ้
โอ้ยอ้วนอ้วน
อุบเลย
อ้วนเถอะวะ
โอ้เมียไข่
ใคร
ไข่เต็มท้อง
เฮ้ยต้มก็ดีเลยแรงเนี่ยต้มก็ดีเลย
เป็นโล่เลย
ต้มพอดีอีก <laughs> บ่ต้องกลับบ้านเลย <laughs> ต้มอีกต้มอีกเอา
แน่นอนแล้ว 15 นาทีเห็นผล เหงื่อมันแตกซ้ำ
เหงื่อกับมันแตก
เอาละดิ่ง กระเด็นเลย
ว่ามันปากสองเบ็ดเลยตัวนี้เนาะ
สอง
สองเลย
ปากสองเลยครับ น้องเลย ปากหอด <laughs> ปากหอดคาง กับปากหอดปากเอา
ใต้ตัวนึงน่ะแม่
ไอ้ตัวใดตาย
แล้วก็เราก็เอาขึ้นไปอย่างหนองบัด เอาขึ้นมาใต้เบิดได้นี่วะ
เอาปลดปลดปลด
ป่าใหญ่ เอ๊ะทางฝุ่นก็มาทำงานวะ
ผลงานเช้านี้นี่ขนาดกำลังเศร้าได้นี่พระท่านได้บาย <laughs>
โอ้
เอามันที่ปักมันที่ปัก
ปาก
นั่น
อ้วนเถอะวะ
มันอวดจำมัมเลย
ประสบผลเพชรเวทประสบผลสำเร็จแล้วมื้อนี้
มันแสบขนาดเลย
ไหนนี่นะ
ป้าอ้วนดีขนาดเลยป้าพี่นี่อ้วนแห้งว่ะสุปี้จอย
แมน โอเค
บอก
โอ้ตายแล้วตัวนึงเดี๋ยวดังไฟย่างอีก
จับนี่ ตายจะเน่า
เขาขึ้นเลนเลย
เอาให้มันลงก่อนได้ล่ะ
มันใส่หยาแห้งมันพึ่งบ่ลงมันสิตายได้ป่ะเนี่ย
เอาหัวลงก่อนเนาะ
จับจะสั้นมันตัดมือ
คุณเป็นจะได้ว่ากระดิ่งบ่ตกนะว่า
กระดิ่งมาตกเลยนะวะ
เบิดสภาพ
โอเค
ใต้กูก็
เสนามไปครับพี่น้อง
โอ้ยอ้วนดีขนาด ตะมัมเลย
จำมั่มจำมั่ม เอาเดี๋ยวมึงกันต่ออีก